สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมอยู่ในเพจของเราตะกร้อสายชลบุรีครับผม นี่ก็เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับผม ระหว่างเทพโยนะครับผมเดี่ยวกับโปรบาสนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มาดูครับเกมเสิร์ฟของพี่โยตัดหน้าขวาครับผมยกมาแบบนี้โปรบาสโอ้โห นี่ก็เทพโยครับเดินสายมาถึงสนามเฟส7นะครับผมโอ้ลูกเสิร์ฟ3มิตินะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ดูเกมเสิร์ฟโปรบาสเสิร์ฟตัดหน้าขวาครับผมลูกนี้พี่โยยกมา ล้นนะครับผมโอ้ยังได้ครับผมแก้ไขมาลูกนี้ลูกออกนะครับผม <coughs> ดูเกมเสิร์ฟนะครับผมของเทพโยครับผม ลูกเสิร์ฟ3มิติครับผมโอ้โหมีลงนะครับผมลูกนี้โปรบาส ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ก็อยู่ในสนามเฟส7นะครับผม มาดูนะครับผม1เท่าหรือเปล่าครับผมหน้าขวาผมลูกนี้พี่เทพโอ้แตกนะครับผมลูกนี้ เทพโยเดินสายนะครับผม ดูเกมเสิร์ฟของโปรบาสนะครับผม บาสตัดหน้าสายมาครับผมโยยก เกี่ยวไปครับผมยังไม่เจอลูกปาด3มิตินะครับผมโอ้ <laughs> ตายครับผมลูกนี้ยก2ขึ้นมานะครับผมหัวโอ้ ตัดมาโอ้โหยังได้ยังทันนะโบบาสปาดนะติดเกลียว ยังล้นไม่ได้นะครับผมโอ้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ต่อที่3-1นะครับ เสิร์ฟมานะซ้ายลูกนี้ออกนะครับผมโอ้ เสิร์ฟตัดไปลูกนี้ครับผม ยกมาแบบนี้โปรบาสล้นนะครับผมโอ้ เจ็บขาบอกครับไม่รู้นะครับผม ถ่ายทอดสดหรือเปล่าทำไมคนดูน้อยจังวะ ดีครับ ฮะ โอ้โหมาถึงเบียร์ขวด ลูกออกนะครับผมลูกนี้ อ๋อ
มานี่ดิเดี๋ยวจัดการให้
ภาพไป
ภาคไม่ได้เรื่อง สวัสดีครับ นะเดี๋ยวนะครับเปลี่ยนแอดมินเราสักครู่นะครับเนื่องจากนะครับ แอดมินแจ็ค ปวดขี้นะครับขอโทษด้วยขอโทษ FC User ทุกคนทุกท่านทักทาย73 User นะครับที่เข้ามารับชมนะฮะผมก็ได้มานะครับเป็นนะครับผู้บรรยายแทนพี่แจ็คแป๊บนึงนะครับล่าสุดนะครับเสื้อเหลืองๆที่ทุกท่านเห็นนะครับไม่ต้องข้องใจนะครับนะครับเทพโยนะครับ เดินสายจากฝั่งธนนะครับวันนี้ข้ามมาที่ชลบุรีนะครับ ใส่เสื้อนะครับบ่าวอีสานนะครับโอ้ยใช่เปล่าบ่าวเต้ยอะไรนี่นะครับนะครับมาในเสื้อตัวเอง นะครับ ผมว่าจะเช็ค weight พี่โยพี่โย เช็ค weight เลย อ้าว ก็พี่โยมาพี่บาสรับแขกเดียวให้เลยนะครับพี่บาสหมั่นไส้มานานแล้วพี่บาสบอกนะครับทักทายทุก user ทุก FC นะครับใครที่เพิ่งมารับชมก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ สนามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนะครับพี่โยแล้วก็พี่บาสโปรบาสแล้วก็โปรโยนะครับโอ้ยหัวอะไรครับหัวหลังพี่บาสยกมาวัดชลินโอ้โห นะครับตามเคยครับ มาดูนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของพี่โยมาดูสามมิติจริงเปล่า ลูกเสิร์ฟสามมิติจริงเปล่าครับ ตัดขวาโอ้ยไปซ้ายเฉย พี่บาสเปิดหัวลากมากระทืบหยอดโอ้โห พี่โยนี่เจอกันนะครับ2 ปีเจอกันก็เกมรับก็เหมือนเดิมครับนะครับเกมรับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อะไรครับ อะไรครับทักทาย72 user นะครับ72 73แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ใช่หนังโป๊จะเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับแชร์ไปนะครับ นี่ครับสนามที่ทุกท่านรับชมคือสนามอมตะเฟส7นะครับสนามของพี่บาสแล้วก็สนามของพี่เปาะนะครับแต่ก็ออกนะครับ กลับมาดูเกมเสิร์ฟของพี่โยนะครับมาดูครับสามมิติจริงเปล่าออกนอกบ้านโอ้โห ตัดขวาครับรับได้ตรงนี้ก็น่าจะมะเร็งนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับ นะครับผมก็เพิ่งเดินทางถึงโอ้ยสายไม่มีครับตักหลังเท้าทำไงครับแปรแดกโอ้โห โอ้โหเอาเลยครับพี่โยพี่โยพี่โยราคาได้ไอ้ข้างในเท่าไหร่ หัวก็แปรบ่ หัวก็แปรเหรอ หัวแปรอ๋อแต้มเท่าไหร่เนี่ย เอามาดูครับพี่โยลองแล้วนะครับพี่โยน่าจะออกเต็มนะครับ นะน่าจะไม่ดึงนะครับน่าจะตึงแล้วนะครับเนื่องจากได้ราคารองมาแล้วไปไหนครับตัดขวาโอ้โหลูกเสิร์ฟไม่กินพี่บาสครับพี่บาสยังไงโดดเชียร์เฮ้ยติดเกี่ยวแปรโอ้ยแปรแดกโอ้โห <laughs> สวัสดีครับ77 user นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม นะครับวันนี้มาเป็นแอดมินนะครับนะจำเป็นแล้วก็เป็นแอดมินนะครับแทนพี่แจ็คนะครับไลฟ์สดให้แป๊บหนึ่งนะครับพี่แจ็คเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ไม่มีคนไลฟ์สดกลัวท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนะไม่มันนะครับ ก็เลยนะครับมาไลฟ์สดแทน นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเนี่ยเทพโยนะครับเดี่ยวกับโปรบาสนะครับโปรบาสกับโปรโยครับเดี่ยวกันนะครับ ตัดขวาก็ออกนะครับ พี่บาสก็เสิร์ฟเสียเยอะนะครับ คนหายไปไหนหมดครับนะครับคนยังไม่มานะครับแต่ด้านข้างเต็มแล้วนะครับเนี่ยพี่นะครับสมพรนะครับพี่สมพรนะครับด้านข้างเต็มแล้วนะครับแต่นะครับข้างหลังยังไม่มียืนนะครับเนื่องจากยังไม่เลิกงานแล้วก็ยังไม่พากันมานะครับเพราะตอนนี้แค่เวลา2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มเอง วันนี้มีทีมงานนะครับบ้านเอื้อบางฉลงแล้วก็ ทีมงานหลายๆทีมงานนะครับมาวันนี้ แล้วก็ล่าสุดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับสีสันนะครับพี่โยมาสร้างสีสันพี่โยเปิดซ้ายลากไปยังไงครับโอ้ยลากตะกร้อตีหัวไหมว่าเป็นตะกร้อว่าเป็นลากไถหน้าหุดพี่บาสยังไง1 2เขียวสารคามอ๋อครับโอ้ โหนะครับทักทาย109 user นะครับที่เข้ามารับชมนะครับทักทายนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ FC ขอบคุณทุก user นะครับที่เข้ามารับชมนะครับเสกสรรท็อปจันแพ้จีน12 13ครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่นะครับ ขอบคุณที่ รายงานเข้ามานะครับสำหรับพี่ธนันกุลหรือเปล่าครับนะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะครับธนันกุลหรือเปล่านะครับเสกสรรท็อปจันแพ้จิน12 13ครับอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ที่เตะกันอยู่2 ดาวเปล่าพี่ที่เตะกันอยู่สกลใช่ป่ะครับใช่ป่ะ เตะดึกมากนะครับแอดมินติดตามครับ อ๋อครับผม พี่บาสเปิดหัวยังไงลิ้นเลียอู้เหยียบครับอุ้ยติดเกี่ยวครับไม่น่าเชื่อเกมรับโอ้โห ถ้าใครที่ทำมาแล้วพี่โยเกี่ยวได้ถือว่าซวยครับผมบอกตรง โอ้โหใช่ครับอ๋อขอบคุณครับ ท็อปจัน ท็อปจันท็อปจันเตะติดบล็อกลูกสุดท้ายครับ เสียชีวิตเป็น <laughs> อ๋อขอบคุณพี่สมพรครับขอบคุณครับนี่ครับ ใช่ครับเพิ่งจบโอเคครับขอบคุณพี่ธนากุลด้วยนะครับตัดขวาไปพี่บาสยังไงลากมาปาดสารคามแตะหยอดพี่โยตาก1 2ยกมาหัวแอมสาธรโอ้โห นี่มันแอมสาธรนะครับพี่โยโยโย ทักทาย FC user เลย แปลข้ามหัวอยู่เลยอ๋อดึงครับอ๋อดึงอยู่นะครับเอ้ย แก้วนะครับ พี่ชัยวัฒน์จันใหญ่บอกว่าใครคู่เอกครับวันนี้คู่เอกน่าจะเป็น โปรบาสนะครับโปรบาสจับคู่กับ พี่อะไรนะพี่ยักษ์นี่แหละครับ พี่บาสจับคู่กับพี่ยักษ์แหละครับ2-2เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ แล้วก็มีทีมงานนะครับเอื้อบางฉลง อ๋อเตะกับทีมงานคือเอื้อบางอ๋อใช่เปล่าใช่เปล่าวะ ไม่ใช่พี่บาสเตะใครนะ พี่บาสเตะใครอ๋อพี่กรณ์ครับพี่กรณ์ ใครเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งทักมาตอนนี้นะครับ พี่หานมโหรีบอก FC คอบบางพีครับ <laughs> รู้ได้ไงครับว่าเป็นคอบบางพีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ FC ขอบคุณพี่หานมากนะครับจากใจนะครับพี่หานรู้ได้ยังไงว่าเป็นคอบบางพีนะครับโอ้โหขนาดไม่เห็นหน้านะครับจำเสียงได้เลย แสดงว่าติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้ย125 user ครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์พี่โยยังไงหัวโอ้ย นี่มันหัวอะไรครับนี่มันหัวตะป้างเลยนี่นะครับดึงครับเนี่ยแกล้งเจ็บครับแกล้งเจ็บ ดูเหลี่ยมครับแกล้งเจ็บทักทายนะครับ ทักทายพี่ชัยเสียงกงนะครับกระบี่มือหนึ่งนะครับคนบ้านไผ่ใจเกินร้อยนะครับทักทายที่อุ้ยตัดซ้ายพี่บาสยังไงตากวัชรินโอ้โห หมดจดครับ หลังเท้าเอา133 user แล้วครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแอดมินแจ็คก็นะครับ จ้างผมนะครับเบียร์ขวดหนึ่งมาไลฟ์สดให้นะครับขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่ชอบนะที่ชื่นชอบในตัวผมแล้วก็ ชื่นชอบนะครับ ขอบบ้านไผ่ใจเกินร้อยมีรายการมาน้องมีครับพี่ชัยก็เข้ามาคอมเมนต์ของคอปอยู่ไง ชัยก็เข้ามาคอมเมนต์คอปที่โพสต์อยู่ไง คอปเดียวกับน้องนุอุดรนะครับคอปเดียวกับน้องนุอุดร นะครับคอปเป็นรอง54นะครับพี่ชัยคอปเป็นรอง54คอปจะลอง400พี่ชัย มีพี่แจ็ค คอปเป็นรอง50ผมลอง8 400ได้ป่ะส่วนตัว ไม่ได้ไหม ไม่ใช่ตามหน้าเสือพูดจริงๆพูดจริงได้ล่ะ พี่พัฒนาพระชัยบุญบอก FC ครับครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่พัฒนานะครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณจากใจเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจากใจเลยนะครับโอ้ยังจำเสียงครอบได้นะครับขอบคุณมากอุ้ย152แล้วครับพี่แจ็ค นะครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ FC เทพโยครับเสียหนุ่ยเดินทางมาถึงพี่โยทำเสื้อดีดิ ST Sport อะไรเนี่ย ST Sport อะไรไม่รู้ของแกนะครับ นะครับพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คสปอนเซอร์ของน้องนูอุดรนะครับเดินทางมาถึงแล้วครอบตามเชิงนะครับมวยเข่ากับมวยหมัดนะครับ เผื่อผมด้วยดิ เสมอนู่นเนี่ยครับ พี่สุริยัน พี่สุริยันเดี๋ยวผมทักเฟซหาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้พี่หน่อยพี่เล่นหรือเปล่าเอาโทรศัพท์มา คนที่อยู่บ้านเอื้อใช่ไหมที่อยู่ของพี่อะ ที่เป็นโปรโมเตอร์สนามพี่อะสุริยันศรีสงครามอะไรอะชื่อเฟซอะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมทักเฟซไปนะครับเนี่ยผมทักไปตอนนี้เลย แกจะเสมอไงแกเสมอนุ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวผมทักไปเดี๋ยวแป๊บผมเข้า Messenger แป๊บหนึ่ง พี่สุริยันแชร์ไปแล้วครับน้องโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณพี่ชัยเชียงกงมากขอบคุณกระบี่มือหนึ่งมากครับผม อะไรนะ สุริยันศรีสงคราม สุ ริยัน สุริยันอะไรเอ่ยเดี๋ยวแชร์ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้พี่แจ็คนะครับต่อเต่ากะลัน เฮ้ย รัก สี ความ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมทักไปนะ ใครเนี่ย พี่เมย์บอกไม่อยากให้เขาแพ้แต่อยากให้นุช FC แจ็คลามสองโอ้ยบอกนี่เนาะ เมย์เจ้ามันใส่ยังไข่บ่ พี่รับสายผมด้วยนะผมโทรไปแล้ว อ้าว นี่นะครับผมโทรไปจริงนะ เนี่ยพี่ดูไลฟ์สดผมอยู่พี่รับผมหน่อยสิพี่เล่นจริงหรือเปล่าผมโทรไปแล้วเนี่ย ทีมงานพี่ก็อยู่พวกพี่เสิร์ชพี่ดาเนี่ยพี่โอนมาเล่นพี่เสิร์ชพี่ดาก็ได้ อ้าว ไม่รับเหรอมึงดูทั่วไปมันบ่รับมึงดู ไม่เรียกว่าเล่นเสมอ เนี่ยครับโอ้ ผมว่าจะเล่นสัก500พอได้เชียร์นะพี่ ไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้ครับ500พัน โทรไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันเอานะครับ128 user นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะมิแจ็คขอบคุณที่ชอบนะครับ ในการบรรยายแล้วก็ขอบคุณ ที่ชอบพี่แจ็คไม่พี่พูดเล่นเฉยๆขอบคุณมากเดี๋ยวเตะเสร็จ ไม่รับโอ้ย พี่เสิร์ชยังไงเนี่ยไม่รับเนี่ยโทรไปสองสาย on อยู่โทรไปดูอยู่ไลฟ์สดเนี่ยโทรไปไม่รับเนี่ย พี่สุริยันเนี่ย ไม่ใช่แกจะเสมอนุไงผมก็เลยโทรกลับไปว่าจะเล่นจริงเปล่าผมจะให้โอนมาบัญชีพี่น่ะ เล่นกันได้เสียให้โอนมาบัญชีพี่ไง อะไรโอ้ยพอโทรไปบอก FC ครับอะไรเนี่ย ผมไม่ใช่อะไรหรอกครับผมรอเล่นเพราะว่าลูกพี่ ไปโดนหวยมาครับลูกพี่โดนหวยมาลูกพี่ก็เลยมีตังค์ครับ ตรงๆครับ โอเคครับไม่ได้เล่นครับขอบคุณมากไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร น้องแบงไอเสียน้ำยัก200-300เดี๋ยวน้องโอ้ยพี่โนนี่ครับ อ้าวสงสัยจะได้เล่นนะครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับบรรยายเอ้าโทรไปมันบ่รับ มันคือตอบได้อยู่คือบ่รับ อ้าวนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว นะครับคงต้องให้ พี่แจ็คบรรยายต่อนะครับเนื่องจากเข้าน้ำนะครับ ประนะ นะครับ แต้มเท่าไหร่ครับแต้มตอนนี้น่าจะพี่โยน่าจะขยับขึ้นมาที่แต้มอะไรพี่โย11-7เหรอ ไอเทพโยใสๆมาสั่นครับน่าจะ7-11ครับ อ๋อ11-7เหรอ เรียนเขายังกินไม่เลย
เอาละครับผมมาชมเกมกันต่อนะครับผม
พี่แจ็คภาคละ60 คนผมภาคแป๊บเดียว105
<laughs> โหตัดลูกนี้ครับผม แต้มน่าจะ7-11หรือเปล่า
โอ้ยเป็นคนยังไงนี่ที่เรียนกับบ่เรียน
มาครับผม บาลลากมาลูกนี้ครับผมหัว โอ้โหสายขวาพี่โย หัวโอ้ หัวลูกนี้ เสียงปรบมือนะครับผมโอ้
แม่งเทพจริงๆ
โคตรเทพหัวครับผม เดินสายมาไกลครับผมพี่โย ไปทุกที่ครับจากพี่โยครับผม
ฮัลโหลครับผม
ดูเกมเสิร์ฟครับผมตัดไปหน้าขวาครับผมลูกนี้ ยกมา ว้าย
โอเคโอเค ครับครับบ่เป็นหยังผมบอกตอนนี้ผมหาคนสิเล่นอยู่เพราะว่าลูกพี่ผมคนสิเล่นนะผมบ่ได้เล่นดอกแต่ว่าผมหาคนสิเล่นอยู่ โอ้ บ่ต้องร้องใจผมดอกผมเตะผมมีลูกพี่ผมมากันหลาย
ดูเกมเสิร์ฟของโปรบาสนะครับผมน่าจะ11-7หรือเปล่าครับผม
ครับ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 โอเคบ่เป็นหยังครับผ่านผ่านผ่าน
เสิร์ฟตัดหน้าขวาครับผม พี่เทพโยหัว
ครับครับ
หลังนะครับผม เล่นง่ายมากครับผมพี่โย เสิร์ฟกระแทกครับผมลูกนี้ยกมาโบบาส เตะหายครับผม โอ้ โอ้ลูกนี้ ยกมา หัวโอ้โห ยังไม่เกมนะครับผมน่าจะเกม12หรือเปล่านะผม เทพโยยังล็อกได้นะครับผม
เตะไม่เกิน4 ทุ่มแต่งตัวกันดีกว่าวะ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 40แล้ว
ตัดลูกนี้ครับผมเบอร์4ยกมาแบบนี้โปบาสปาด ว่า สุดยอดนะผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม อยู่ในเพจเราตะกร้อสายชลบุรีครับผม โอ้โห ยังล็อกได้ไม่เกมนะครับผม
พี่หน่อยก็ยังมากว่ะ ได้แต่ตังค์อยู่กับพี่น้อยไง ต่อก็ต่อไม่เป็นไร ต่อใครต่อใครต่ออีกคู่นึงได้ไหม
ตัดมาลูกนี้ครับผม หัวเทพโยครับผม โอ้เกมครับพี่โยน่าจะมีอาการบาดเจ็บ พี่โยมีอาการบาดเจ็บนะครับผม เป็นฝั่งโปรบาสเอาชนะไปครับผม ต่อไปน่าจะเป็นแผลเดี่ยวหรือเปล่านะผมเจ้าคอปบางพีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับผม